สวัสดีครับวันนี้พาพี่ๆมาที่ชุมแสงครับอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับก็ได้รับสายจากลูกค้าเข้ามาว่าทางนี้ดอกไม่ค่อยดีออกดอกออกกระจายนะก็เลยลูกค้าก็เลยสอบถามมาเจ้าตัวฟาวเซตของเรานะว่าฉีดช่วงนี้ได้ไหมมันช่วยอะไรฟาวเซตเป็นตัวอะไรนะครับก็ก่อนอื่นนะฟาวเซตเนี่ยเป็นตัว เอทิลีนครับสกัดมาจากธรรมชาตินะเป็นพวกแก๊สพวกก๊าซธรรมชาตินะครับฉีดไปก็จะช่วยเสริมสร้างเอทิลีนให้เขานะถ้าเอทิลีนเขาเพียงพอเนี่ยเขาก็จะไปเร่งการออกดอกออกมานะแต่ถ้าต้นไม้ในเชิงแบบนี้เราทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆอย่างนี้ครับเอทิลีนเขาผลิตไม่เพียงพอถ้าเขาผลิตเพียงพอเนี่ยดอกเขาต้องมาเต็มแล้วแต่นี่มันออกมากระจายกระจายนะบางกิ่งก็ยังไม่ออกเลยนี่ ที่เรามองเห็นอยู่ถ้าชัดๆน่าจะเป็นรุ่นหลังนะเขาก็เริ่มไล่เข้าไปนะแต่ส่วนนี้ยังไม่ได้ฉีดนะก็เลยวันนี้มาพูดคุยถึงแนวทางนะครับการใช้เจ้าตัว Flower Set นะ แล้วก็พูดคุยถึงว่า ของบริษัทเนี่ยมีตัวไหนจำหน่ายบ้างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ยังไงอะไรยังไงนะวันนี้เราก็มาถ่ายให้พอพี่ๆดูประมาณหนึ่งนะครับว่าที่วังจันทร์เนี่ย เป็นแทบจะทุกสวนเนาะถามลูกค้ามาเมื่อกี้นะถามเจ้าของสวนมาเมื่อกี้เป็นแทบจะทุกสวนคือดอกออกกระจายออกไม่เต็มนะออกไม่เต็มดีเนื่องด้วยทั้งสภาพอากาศเนาะสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนแล้วก็ถ้าหนาวก็หนาวจัดเลยนะทุเรียนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ หนาวก็หนาวจัดร้อนก็ร้อนจัดนะ แล้วก็มีทั้งเรื่องพวกไรแดงมาสารพัดนะครับปีนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาเหมือนกันนะนี่รุ่นของเจ้าของสวนก็จะเป็นรุ่นนี้ครับดอกก็จะเป็นรุ่นนี้แต่ว่ามัน น้อยครับน้อยมากๆนะ ซึ่ง ใบก็ผมเห็นแล้วใบก็ค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับใบก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ว่าดอกมันจะน้อยไปนิดนึงนะครับมันเดี๋ยวจะขาดทุนเอานะครับ เราก็เลยมาแก้ไขนะจะพยายามแก้ไขปัญหาให้นะเพราะว่าวันที่ถ่ายเนี่ยก็วันที่2มกราแล้วนะครับ2มกราแล้วนะเราก็จะพยายามช่วยท่านเจ้าของสวนนะให้ ได้ดอก เยอะขึ้นมานะครับด้วยการฉีดเจ้าตัวฟลาเวอร์เซตนี่แหละนะทั้ง ใต้ท้องกิ่งแล้วก็ใบนะครับก็เดี๋ยวยังไงรอมาติดตามชมนะครับว่าการ ใช้เจ้าตัวฟลาเวอร์เซตเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวสวนมากน้อยขนาดไหนนะ ปกติแล้วเนี่ยฟลาเวอร์เซตเนี่ยผมก็จะ ให้ใช้เฉพาะสวนไหนที่มันดื้อๆนะแต่ว่าปีนี้ก็ดื้อหลายสวนก็เลยได้ใช้หน่อยนะครับส่วน ทำไมถามว่าทำไมเราไม่ใช้ตัวเสบียงนะ คือตัวเสบียงเนี่ย ถ้าจะใช้อ่ะมันต้องสะสมมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับสะสมมาตั้งแต่เนิ่นๆสะสมมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ แต่ถ้าจะใช้ตอนนี้เนี่ยมันต้องใช้ปริมาณที่มากหน่อยในการกระแทกออกมานะ แต่ว่าฟาวเซตมันใช้ปริมาณไม่มากเท่าตัวเสบียงนะ ก็แล้วก็ไม่ใช้เวลานานเท่าตัวเสบียงด้วยนะครับมันก็เลยใช้ตัวฟาวเซตน่าจะ โอเคกว่าในช่วงนี้นะเพราะว่าเสบียงเนี่ยต้องใช้เวลานะเพราะว่าเวลาก็บีบเข้ามานะอากาศเดี๋ยวอากาศไปหมดนะครับมันจะไม่ทันการเอานะครับก็ ให้ตากล้องถ่ายนี่ถ่ายมุมๆสูงๆให้ดูนะว่าไม่ค่อยเห็นดอกเขาเท่าไหร่นะครับ นี่ แล้วก็เป็นแบบนี้แทบจะทุกต้นนะครับเป็นแบบนี้แทบจะทุกต้นเลยนะครับส่วนนี้มีประมาณสัก200ต้นใช่ไหมครับ อ๋อ300กว่าต้นนะครับ300กว่าต้นนะ แต่ดอกไม่ถึง100ต้นนี่แต่ต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้เขาจะโอเคหน่อยเนาะต้นนี้เขาจะโอเคหน่อยแต่ว่า มันไม่ใช่แบบนี้ทุกต้นนะครับมันไม่ใช่แบบนี้ทุกต้นนะ นี่ เจ้าของสวนตอนนี้งดน้ำไปประมาณ3วันแล้วนะครับงดน้ำไปประมาณ3วันแล้วก็ เห็นเริ่มมีตาดอกขาวๆไข่ปลาตาปูออกมานะ ออกมาก็พอใช้ได้ครับแต่ว่าเราก็อยากได้เยอะกว่านี้เนาะครับเนี่ยนะ ยังไงนะเราก็จะพยายามแก้ไขปัญหาให้กับ ชาวสวนนะ แนวทางจะเป็นยังไงก็ตามที่ผมพูดไว้นะก็ให้ฉีดฟลาวเวอร์เซตสักประมาณสัก3รอบนะครับ3ครั้งนะครับ ก็ประมาณสัก 7-10 วันครั้งนะต้องกระตุ้นให้เขาทีๆหน่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องน้ำเนาะเนี่ยเรื่องน้ำสำคัญเนาะในการที่จะกระแทกดอกออกมานะในการที่จะเลี้ยงตาดอกเลี้ยงไข่ปลาตาปูนะครับเรื่องน้ำสำคัญมากนะครับในการ ที่จะ ให้ทุเรียนเนี่ย <laughs> ดอกออกมาถ้าน้ำไม่ถึงนะ ยากนะครับในการที่จะกระแทกตาดอกมาเพราะว่าอากาศช่วงนี้เนี่ยมันร้อนจัดนะครับบางสวนเนี่ยก็ขนาดลูกเท่าหัวแม่มือเนี่ยให้น้ำไป1ชั่วโมงแล้วนะ50นาที1ชั่วโมงนะ วันเว้นวันนะ ก็ ต้องให้ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ลืมถามเลยเฮียครับสวนนี้ทำสารไหมเอ่ย
มันโชยน้อยมาก
โชยน้อยมากอ๋อสวนนี้
ใช้แอร์บัสวิ่ง
อ๋อใช้แอร์บัสวิ่งนะครับ ใช้สารกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย
25%
สาร 25% นะครับ สาร 25% แต่ว่าโชยน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ทุเรียนก็ทำสารกันหมดแล้วยิ่งทุเรียนฉีดสารนะ ยิ่งทุเรียนฉีดสารการกินอาหารยิ่งน้อยนะครับยิ่งต้องให้น้ำมากนะครับเพราะว่าตัว แพคโคบิโตโซเขาไป ยับยั้งการเจริญเติบโตนะยับยั้งการทำงานของจิบเบอเรลลินไม่ให้เขายืดไม่ให้เขารัดใบอ่อนหรือว่าแตกใบอ่อนออกมานะครับ แล้วก็รากเนี่ยเขาจะตีปมมันเลยจะกินอาหารได้น้อยนะ เราก็เลยต้องนี่แหละครับ ส่วนไหนที่ใช้ของเราแบบจริงจังเต็มระบบเนี่ยผมก็จะให้ฉีดพ่นเจ้าตัวเคลียร์หรือว่าเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยนะ ปรับสภาพดินปรับค่า pH ดินกระตุ้นการทำงานของรากนะเพราะว่าในตัวเคลียร์มี triple phosphate นะครับที่จะไปคายรากที่ตีปมออกกระตุ้นจิบเบอเรลลินนะทำให้รากเนี่ยเขาดูดกินอาหารได้ไปแตกรากฝอยของเขานะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ฉีดพ่นลงดินในช่วงที่ หางแย้ไหมหรือว่าช่วงที่ลูกเท่ากำปั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์นะ ก็ถ่ายให้พี่ๆชมประมาณนี้นะครับ ของสวนนี้นะเดี๋ยวเรามารับชมฟังกันติดตามกันอีกทีว่าเราแก้ปัญหาไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงครับ